อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ป้าชากาแฟนะจ๊ะมาแล้วจ้าตามสัญญานะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูนมหมีนะคะ เราจะเริ่มกันที่นมหมีชาไทยเลยนะคะเพื่อนๆ เมนูสุดฮิตชาเขียวชาไทยนะคะ ไม่ว่าจะกินเป็นเมนูอะไรชาเขียวชาไทยก็ฮิตกว่าเขาเพื่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูชาเขียวชาเอ่อนมหมีชาไทยกัน ใช้นมหมีสีฟ้าเหมือนเดิมนะคะ ของป้าเพราะว่า เสียงรถเยอะค่ะเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเสียงตอนนี้มันอะไรล่ะสี่โมงกว่าแล้วนะคะเขาเลิกงานมั่งอะไรมั่ง เสียงรบกวนแล้วป้าก็ไม่มีไมค์นะคะ เดี๋ยวจะต้องหาไมค์มาติด เคยซื้อมาแล้วแล้วใช้ไม่เป็นนะเพื่อนๆมันใส่ไม่ใส่มันไม่ไม่ได้ยินใส่แล้วมันก็ยังเสียงดังเหมือนเดิมอะค่ะ ป้าก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ใช้นะคะ นมหมีสีฟ้าค่ะ เราไม่มีสีเหลืองเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยววันนี้จะไปหาดูสีเหลือง ถ้าสีฟ้าป้าก็ต้องใช้นมข้นจืดช่วยเหมือนเดิม แต่ใครมีสีเหลืองก็ใช้ไปเลยนะคะ ไม่ต้องใช้นมข้นจืดนะคะ ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองนมข้นจืด ใครมีนมหมีสีเหลืองให้ตัดนมข้นจืดออกไปนะคะ ใครไม่มีจะมีสีฟ้าสีชมพู สีชมพูมันออกหวานนะคะเพื่อนๆ สีฟ้าเนี่ยมันก็จะเป็นนมจืดชุบพร่องมันเนยนะคะ แต่รสชาติมันก็จะออกหวานๆนิดๆเหมือนกันหมดแหละค่ะ แต่สีชมพูนะคะเป็นรสหวานเลยมั้ง ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะคะ เราก็อันนั้นเราก็ไม่ต้องไปเน้นน้ำตาลเน้นน้ำเชื่อมมากนะคะ ถ้าใครมีสีชมพูเราปรับเอาค่ะเพื่อนๆเนาะบางทีบางทีเราหาไม่ได้ สีเหลืองมันขายดีเราก็ปรับเอาค่ะ เราดูชิมดูว่าอันไหนเป็นยังไง เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ น้ำแข็งเหมือนเดิมค่ะ น้ำแข็งหนึ่งแก้วพูน อยู่ไกลก็จะไม่ได้ยินอีก อีกนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆเราใส่ชาไทยมันก็จะ เราปั่นไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปริมาณนมหมี ปริมาณนมหมีนะคะ เราจะคำนวณปริมาณแล้วก็เราก็ถึงใส่ชาไทยลงไป อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรนะคะเพื่อนๆ น้ำเราถ้าปกติน้ำปั่นเราก็จะประมาณนี้นะคะหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ชาไทยเยอะ มันก็จะทำให้เหลวไปปั่นยากนะคะ มันจะคำนวณยาก นมหมีหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรนะคะ เราก็จะใส่ชาไทยเข้มข้นนะเพื่อนๆ เอาแบบเข้มข้นเลยชงแบบเข้มข้นเลยนะคะนี่ป้าเราถ้าเราทำนมหมีอะชาไทยเราเอาเบสชาชงมันจะไม่ค่อยเข้มนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องชงใหม่ ใส่ลงไปเลยค่ะ หนึ่งกระป๋อง นมข้นจืด แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำชาไทยกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะนมข้นจืดสามสิบ นมข้นนมข้นหวานสามสิบ
พี่ฟ้ามาแล้ว
หวานสามสิบ น้ำเชื่อมยี่สิบเหมือนเดิมค่ะ ใครว่าไม่ชอบหวานก็ใส่นมข้นหวานห้าสิบก็ได้นะคะเพื่อนๆแล้วแต่เนาะถ้าใครจะสูตรนมข้นหวานอย่างเดียวนะจ๊ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำชาไทยกัน ทำชาไทย ชาไทย ชงชาไทยให้เข้มข้นไปเลยเนาะ ใช้ช้อนตรามือนะคะเพื่อนๆหนึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าสมมุติว่าใครชงแก้วต่อแก้วมันเหลือก็น้ำชาอยู่ก็ความเข้มมันยังไม่หมดก็เอาเก็บไว้ชงต่อได้นะคะ เราก็จะใส่น้ำสักเล็กน้อยนะเพื่อนๆสักประมาณสี่สิบห้าสิบมิลลิลิตร เนาะ ให้ชาไว้ก่อนนะคะ เป็นเป็นชาแล้วก็คนๆให้ชามันคลายรสชาติชาออกมาสักนิดนึง เดี๋ยวนะคะเราต้องชงชาใหม่นะคะเพื่อนๆเอาชาเข้มๆสีเอ่อมันจะได้สวยๆนะเพราะนมหมีนะเขานวลนะคะนวลเวลาปั่นสีชาความเป็นสีซีดๆ น้ำชาแก้วนี้มันใส่ชาเขียวนะคะทุกคน ใส่น้ำชาลงไป ไม่ได้สักประมาณสามสิบ ห้าสิบ นี่นะคะ นี่แมวเนี่ย ตาก็ไม่ดีค่ะ สี่สิบห้าบาท คลิป น้ำชาสี่สิบห้าปั่นเลย ทำสวนไหม ใส่ชุดมาทำสวน ใส่ชุดมาทำสวน ต้องแก่ขนาดนั้นนึกว่าสมบุกสมบันไปทำสวนมา เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน
ทำไม่ไหวอ่ะเดินตัวว่าเปล่าปวดหลัง
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวมาขอ
ลืมแต่งแก้วด้วยคาราเมลนิดนึงนะคะเพื่อนๆอันนี้คือป้าจะแต่งอย่างนี้นะคะคือสูตรป้าคาราเมล ชาเขียวชาไทยป้าจะใส่แบบนี้ อันนั้นมันจะเหลวๆพอดีนะคะเพื่อนๆมันไม่เป็นน้ำนะคะแต่ถ้าเราใช้เบสชาเบสชาเย็นอย่างนี้มันก็จะทำให้เหลวกว่านี้นิดนึงเหลือนิดเหลือหน่อยไม่เป็นไรเพื่อนๆมันเข้มข้นอยู่แล้วเนาะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ราดด้วยซอสคาราเมลแต่ลูกค้าบางคนเขาไม่ชอบนะคะเขาไม่ชอบเขาก็ไม่เอา เสร็จจ้า ชาไทย นมหมีชาไทยปั่นแก้วยี่สิบสองออนซ์นะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยนะคะ สวยงาม เรียบร้อยค่ะ ค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกๆท่านนะคะทั้งผู้ติดผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะคะขอทุกท่านจงมีความสุขความเจริญนะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีจ้า